สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับผมเช่นเดิมครับผมกับเซกครับผมวันนี้ผมการ Anime Reaction เรื่อง Drifter ดิ Drifter นะผมผมต้องเอ่อ Battle is Beast New World War นะผมมาใช่ไหมถ้าผมอ่านถูกนะกับตอนที่เก้าครับผมก็ตอนนี้อยู่กับตอนวิกฤตการทิ้งระเบิดนะฮะ มันจะเกี่ยวอะไรกับ เอ่อนักรบเครื่องบินญี่ปุ่นคนนั้นเปล่าหรือไม่เกี่ยวนะเพราะว่า มันเหลือสามตอนใช่ไหมเพราะเขาประกาศไปแล้วว่าทำถึงสองตอนใช่ป่ะผมไม่รู้กันนะใครได้เอาข้อมูลว่ามันเป็นไงนะ อืมเอาจริงนะผมพูดความรู้สึกส่วนตัวว่า ช่วยกันหาอนิเมะคนที่ทำอนิเมะ reaction เฉพาะอนิเมะนะ ในไทยให้ดูหน่อยครับช่วยกันหานะฮะไม่ใช่พวก วิดีโอ เดี๋ยวค่อยเก็บ เป็นนะครับเก็บของกัน ช่วยกันหานะครับเพราะว่าผมผมก็หาไม่เจอกันละช่วงนี้ผมหาแต่คน ดูรีวิวหรือคนดู เออ trailer หนังอะไรเงี้ยผมเห็นอยู่คนไทยประมาณ ก็เยอะอยู่นะเออ แต่ผู้ที่ reaction พวกอนิเมะนี่มันไม่ค่อยมีนะผมว่าในไทยนะแต่ฝรั่งนี่อืมแต่ทั่วประเทศในฝรั่งมีบ้าเลยครับเออแสนเราดูกันเลยครับ นะครับผู้เกี่ยวกับการทิ้งระเบิดจากค่ายอะไรวะ เอ เค Fansub ครับผม <laughs> อีกแล้วอีกแล้วอีกแล้ว แต่เออโซน Fansub นะนะอีกเรื่องหนึ่งอีกค่ายหนึ่งเออ กูเปิดอะไรกูเจอ เอ เค Fansub ตลอดฮะ อยากให้อยากให้ เอ เค Fansub ไปเออผมขอหน่อยครับ เอ เค Fansub ช่วยแปล Little Witch Academia ให้ผมหน่อย <laughs> อยากรู้อ่ะผมอยากดูอ่ะเดือนหน้าแล้วนะเมษกราน่ะ Little Witch Academia น่ะเฮ้ยผมรอดูอยู่เนี่ย ไปข้างหน้าตอนด้วยกันเอียนอีกต่อไปไม่ไหวแล้ว ถ้ามีรักแต่ฉันพายุข้างนะผม ฉันมีความรัก ฉันได้รับความรัก ฉันโรพายุโหมกระหน่ำ ฉันเรื่องความเร็วจังอะไร เด อืมซื้อรู้ตัวโอ้โหอ่านภาษาไม่จริงผมร้องเพลงเป็นภาษาญี่ปุ่นเก่งฮะนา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  โอ้ Drifter Studio นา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  เฮ้ยมันรู้สึกชอบเพลงมันวะ เอาจริงนะผมว่า Drifter ใช้เงินคุ้มที่สุดแล้วนะ <laughs> ไม่รู้อ่ะ เพราะตอนนี้ไม่เห็นฉากเผาเลยนะ จริง อ้าวเฮ้ยมาที่ไหนเนี่ยวิทยาการทิ้งระเบิดครับ ที่ไหนวะเนี่ย มีตาแก่สองคนครับผม ที่ไหนวะรถม้า ให้รถม้าอ๋อนี่ไงซูเปอร์โก รู้เลย อ่ะรถม้ายังไงท่านนี่ อันนี้คงงงนะผม กูโคตรน่ากลัวเลยพวกนี้ อืม ไอ้นี่เป็น Drifter เปล่าวะ กาโดก้านะฮะ มึงจะการปล่อยพวกคนแค่นั่นเหรอฮะ แต่ว่านี่มันข้างแสงของออโต้การป้องกันต้องรัดกุมแน่ๆเลยนะ เอาไงดีนะ ทำอะไรอะไรทำอะไรได้มากกว่าที่พวกมึงไม่รู้อ่ะ ถ้าเราสูญเสียดอก้าไปประเทศนี้ต้องล่มสลายอย่างแน่นอนแล้วล่ะ Drifter ทำอะไรอย่างพวกมึงไม่รู้อ่ะอย่างเช่นปาระเบิดนิวเคลียร์อย่างเงี้ยทุยไม่ใช่เหรอ ต้องระเบิดธรรมดานิวเคลียร์มีที่ไหนนิวเคลียร์แม่ง Drifter ตายหาหมดอะ วัดอะไรวะ นี่มานักส่งอาหารใช่ไหม ส่งอาวุธแน่เลยวะอาวุธพวกนี้ส่งส่งมาทางแนวหน้าของฝั่งตะวันตกงั้นเหรออ่าดูเหมือนทางกองบัญชาการจะบอกว่าการขนส่งทะเลถูกตัดหมดอะ ทั้งอาวุธทั้งชุดเกราะที่เอาเข้ามาเท่าไหร่ก็ยังไม่พอไงล่ะเพราะแบบนี้เบื้องบนเลยสั่งให้เราผลิตยุทโธปกรณ์ให้มากขึ้นพวกแค่ก็ต้องทำงานหนักขึ้นตามไปด้วยไงล่ะ เป็นแบบนั้นมันไม่สิ เพิ่มงานแบบนี้มันจะมีแต่แย่เปล่าๆนะ เพราะมันจะตายกันไปเรื่อยๆไง บางพวกมันทำตัวทำงานหนักจนตายไปแล้วก็ได้นะ อุ้ยระเบิดว่ะ อืมไปครับผม ปาระเบิดนะผมอืม รู้เลยว่าใครครับ Drifter แน่นอนครับอะไรเกิดมึงถล่มกันเหรอ ลุกจ่อชัวร์เลยครับพวกของพระเอกครับผม ดินที่ออกมาจากพื้นห้องน้ำน่ะซับซ้อนของใยนมโตแล้วก็ถ่านหินเนี่ย พวกมันจะรวมกันเป็น ดินดำไงล่ะโอ้ยโอบุรกะมันฉลาดมากว่ะอะไรวะอะไรวะเนี่ยอืมโอบุรกะมันฉลาดมากครับผมมาถึงก็บู๊เลยตุ้มตุ้มตำตำ อืม โอ้หมาตายครับผม มาครับผม ความน่ากลัวของดินปืนน่ะ ไม่ใช่แค่ไฟแล้วก็เผาผลาญร่างกายไม่ใช่สะเก็ดระเบิดที่เชื่อทั้งผิวหนัง มันคืออะไรล่ะลุยเข้าไปกูลอกออกมา อืมอะไรวะอืมศัตรูกำลังติดหนักจัดการพวกมันซะ อะไรเป็นไร เป็นไรวะเอล อ๋อ ถ้าปืนใหญ่ธนูแล้วก็ไฟต่างก็ผลให้เหมือนกันแหละอ๋อฝึกปลุกระดมใช่ไหมไม่น่ามาใหญ่ อืมสก็เป็นอาชิมะนะผมผู้สลิงดำญี่ปุ่นใช่ไหมเออวิธีงานที่ดีนะนะ อืมแต่เสกไม่น่ากลัวมากจริงๆพูดตรง ศัตรูศัตรูจะโจม เอวนั่นเหรอหรือว่ามันจะจำจรโถ่เว้ยไอ้พวกอมนุษย์เอ้ย นี่ธนูระเบิดว่ะ นี่มันอะไรน่ะนั่นแหละนี่มันอะไรก็นี่ไงธนูระเบิดว่ะ เจ๋งแป้ง ไอเป็นการผสมผสานบ้าๆนี่มัน อุปกรณ์บ้าๆแบบนี้มัน ดินที่เราใช้ดินสร้างขึ้นมาได้นะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวอย่างพวกเจ้าเชี่ยวชาญกันอยู่แล้วแหละ เอาละได้เวลาปูพรมแล้วล่ะ อืมระเบิดแล้วผม ธนูระเบิดก็ไม่เร็วเลยนะ คิดว่าจะได้ผลเหมือนกับธนูไฟซะอีกอะ แต่พออยู่ในมือเยยเจระกับพวกเอลแล้วก็มันกลายเป็นอาวุธทำลายล้างซะได้เนี่ย แต่มันนึกเลยว่าจะไหม้ได้ขนาดนี้น่ะก็ระเบิดมันก็ไหม้ได้ปกติแล้ว มันมีไม้ด้วยไง อ๋อเสียของเสียของจริงๆเลยเสียดายลืมเก็บเอ่อพวกอาวุธนะผมเกิดอะไรขึ้นอ่ะ อืมจะรู้ได้ไงมึงถามกูไหมอ่ะ อืม อะไรกันแล้วอ่ะอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวพวกเรารวมตัวกันกลุ่มได้ นี่แหละฆ่ามันให้หมดนี่เรียบร้อยครับผมธนูฮะระเบิดเรียบร้อยตายหาเฮ้ยไม่ดีแล้วล่ะนี่ก็เถอะ เอ๊ะไม่รอดนะผมอุ้ยหัวขาดว่ะ อ๋อซามูไรไปที่ปราสาทบุกเข้าไป ไปยึดเมืองนี่กัน เอาวะเฮ้ยประตูปิดครับผม อืมเอาไง มวยทหารคุ้มเกาะว่ะ จะสู้ไหวไหมเนี่ย ทหารคุ้มเกาะยักษ์ครับผม ทหารเหล็กนี่เฮ้ยดิไอพวกเจ้าเหยียบนี่คือคือคลังแสงที่ใหญ่ที่สุดของออโต้และแห่งนี้ก็ถูกปกปกป้องด้วยพวกเราของลานติดอาวุธแห่งออโต้ เราไม่มีทางปล่อยให้พวกเจ้าแข็งข้อเลยหรอกนะ ไม่ต้อง กอนักดาบใหญ่หอกยาวเหรอ ไม่มีทุกลูกธนูไม่มีคันสองไม่มีม้าเหรอถอยทัพ หนีกันเหรอไอ้ปล่อยหนีหรอก กูไม่ได้จะหนีเว้ย โอมิน จะไม่เป็นอะไรแน่เหรอ ไม่มีปัญหาหรอก เราคนนั้นจากปราสาทล้างนั่นน่ะต้องใช้พลังของโอโซมินได้อย่างเต็มประสิทธิภาพแน่นอน โอมินเห็นโลศพศิลาโอโลศพศิลาใช่ไหม อืมเวทมนต์กำแพงหินของเธอน่ะ ไร้เทียมทาน อืม เวทมนต์ที่เก่งที่สุดใช่ไหม จริงๆแล้วอ่ะ เธอมีพรสวรรค์ที่สุดในพวกนายเลยแหละ หุ่นนมโตด้วยนะ โดยเฉพาะตรงหน้าอก เดี๋ยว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 อ๋อ อันนี้คิดตรงหน้าอกใช่ไหม หัวหน้าก็คิดนะผม หัวหน้ามึงก็โรคจิตนะ เออ ผู้ชายคิดก็ไม่แปลกเนาะ ใช่ไหม เออ แต่ผู้หญิงคิดนี่กูโคตรอ่ะ ผู้หญิงคิดที่ว่าตรงนี้ใหญ่นี่กูโคตรสุขใจ พูดเล่น ก็ปกติเราพูด ตายหาว่าประตูปิดเร็วๆ ปิดประตู ไม่นึกว่าจะใช้กระแพงหินแบบนั้นได้อะสมก็เป็นโทโยฮิสะ สกปรกได้ใจจริงๆเลย ไม่บนที่ควรจะใช้เพื่อป้องกันน่ะกะเอาไม่ใช้สกัดศัตรูแทนสกัดศัตรูแทนเออ หมอนั่นก็เป็นชายที่เกิดมาเพื่ออยู่ในสนามรบจริงๆนะนะ อืม อุยธนูว่ะน่าปัดได้เว้ย แต่ว่าพวกนั้นปิดประตูปราสาทไปแล้ว แย่ แย่เลยฮะ หืม ไอ้นี่ว่ะ พี่ปู่ร้านสตรอเบอรี่เลยดีไหม อร่อย แกถึงไม่ได้มากับพวกเราด้วยเนี่ย นี่เราต้องไปดูแลคนงี่เง่าแบบนี้จริงเหรอ เฮ้ยไอ้หนู ฮะ หืม หืม อ๋อ มีวางแผนอะไรเปล่า ต้องดูที่มือมันในดีครับผม อ่าโนบุนากะคิดได้ว่ะ ข้อความ ข้อความไง ส่งข้อความไปหาองค์มินเร็ว อะไรครับ ปู นี่เจ้า โอ้ยผ่านอันนี้ได้จริงเหรอ อันนี้กลมๆนี่มาอะไรกันอ่ะ โอ้ไม่หวังว่าไม่มีปัญหาหรอครับ <laughs> ไอ้นมโต หน้าแดงครับผม อืม อ๋อ วางแผนอะไรบ้าวะ ปู่ก็มีประโยชน์เนี่ยพูดตรงปู่ เออ ไอ้กรุงโรมบอกว่าปู่นี่เก่งมากใช่ไหมไอ้การระเบิดเมื่อกี้มันอะไรกันอ่ะ ไม่หรอก แต่ข้าจุดสัญญาณไฟไปแล้วล่ะ อีกประมาณครึ่งวันกำลังเสริมน่าจะมาถึงนะ แต่ว่าประตูปราสาทปิดสนิทแบบนี้ พวกมันไม่มีทางเข้ามาได้แน่หรอกนะ เราจะการพวกมันผ่านกำแพงนี้ให้ดูเลย กองกำลังข้างนอกกำแพงแตกพ่ายหมดแล้วครับ เดี๋ยวทหารแค่หยิบมือครับ ไอ้พวกอมนุษย์บ้า พอกองกำลังเสริมมาถึง เราจะโจมตีขนาดหน้าไอ้พวกโง่นั่นไง เฮ้ย อ๋อ ก็ดูกำแพงเหรอ อ๋อ ฉลาดป่ะ มีบันไดอยู่กำแพงอ่ะ ถึงกับเอหีมันจะสุดยอดก็จริง แต่ลูกกลมๆนี้มันเหนือของความคาดหมายซะยิ่งกว่าอีกอะ ไม่จำเป็นต้องมีผู้สื่อสารไปแล้วยิ่งกว่านั้นเขาจะส่งมาทันทีโดยไม่ต้องรอเวลามันนึกว่าพวกไม่เวทมนต์จะทำได้ดีขนาดนี้นะนี่คงเป็นการค้นพบสุดเหลือเชื่อแล้วสินะ บางทีอาจจะเป็นเพราะมุมมองที่แตกต่างกันก็ได้นะ แต่พวกนั้นถือแต่เรื่องความสะดวกสบายในการรายงานผลการค้นหานะ แต่ลูกกลมๆนี้จึงทำให้พวกทหารอยู่ไกลออกไปสามารถติดต่อกันซึ่งกันและกันได้อีกด้วยนะพวกนั้นคงเป็นนึกวิธีไม่ออกสินะ ดีมากทำได้ดีมาก ผมมองตามพวกนั้นตื่นต่อไปคือกำแพงหินไม่ต่างกันโอ้ไม่คือใช้เครื่องอย่างพวกปกป้องโยโทโยอิสะเหรอแต่เขากลับไปใช้พวกมันในแทนการออกแบบตัวแทนแต่ตอนนี้ยังใช้เป็นอุปกรณ์ในการเข้าตีปราสาทอีกละ กูพันหลงก็คือผู้นำที่วิทยาศาสตร์ไม่ใช่ในมุมมองที่แตกต่างกันอย่างเงี้ยล่ะอ๋อมาครับผม แล้วยังไก่พวกผู้ทำลายล้างแน่นอีกอ่ะ พวกเรามาที่นี่มาโลกนี้เพื่ออะไรกันอ่ะ อืม ครับพวกมันต้องการอะไรจากเรากันแน่นะ นั่นน่ะสิ เพื่อทำลายป่ะใช่แหละนั่นแหละคือพวกเธอนะครับผมแล้วก็เป็นเหตุผลที่พวกเธออยู่ที่นี่ด้วยไงล่ะมุมมองที่แตกต่างกันสามารถเปลี่ยนแปลงโลกได้อืม ครูพันโลกจะหลอมรวมเป็นหนึ่ง โลกนี้ไม่มีสิ่งที่ควรจะเป็นหรอก เปลี่ยนแปลงโลกซะ Drifter อืมภาษาเป็นของข้าแล้วครับผมน่า เอาวะจะบุกไงนี่เลือดสาดรีเทิร์น <laughs> อืม มาโค เฮ้ยสั่งไปปลดปล่อยขุนแค้นกันเถอะครับฮะ พวกเขาเป็นนักรบที่แข็งแกร่งครับแล้วอย่างพวกเราถูกสั่งสอนมาตั้งแต่เด็กแล้วนะครับ อืม ถึงแอดจะโชคชิงคุณแค่ ถึงจะจริงก็จริงทุกๆคืนพ่อบอกว่าเราจะพูดถึงพวกนั้นด้วยความกลัวและเกลียดชัง แต่เบื้องหลังพวกมันคือความอิจฉาที่ในสิ่งที่เอลขาดไป และความแข็งแกร่งของพวกเขาความอดทนของพวกเขาและขวานอันแหลมคมของพวกเขา พวกเขาน่าจะถูกจับในปราสาทหลังนี้แหละครับ ครั้งหนึ่งเราเคยคิดว่าเอลกับคนแคระมันสามารถต่อสู้ร่วมกันได้ไงล่ะ แต่ว่าไปตอนนี้แล้วก็ มันต้องไปรีสิ ได้ปลดปล่อยพวกนั้นกันเถอะ อืมพวกคนแคระทั้งหยาบคายก้าวร้าวป่าเถื่อนแถมยังหนวดเคราลุงลังมันเกี่ยวอะไรกับหนวดเคราวะ <laughs> ทั้งกินเหล้าตะกะตัวเหม็นแถมยังน่ากลัวสุดๆเลยอันนี้ไม่แปลกครับ แขแขนนั้นใหญ่โตของพวกนั้นสามารถทุบหินและเหล็กกล้าได้อย่างได้และขาแข็งแกร่งสามารถกระทืบพื้นแหลกละเอียดได้ส่วนขวานยักษ์สามารถฟันศัตรูได้ขาดเราสองท่อนได้ ถึงอย่างนั้นพอเขายังไปดื่มเหล้าหัวเราะร้องเพลงกันอย่างร่าเริงได้ เอลเป็นไรวะโอ้โหสภาพ ราคาหลังอื่นก็เหมือนกับที่นี่แหละ ที่เนี่ยเป็นที่พักคนงานเป็นแค่เพียงชื่อเท่านั้น คนแค่น่ะถึงแม้พวกเราจะยอมแพ้ไปแล้วแต่พวกเขาก็ยังสู้คงสู้ เราถือว่าโชคดีแล้วที่แค่ถูกใช้งานน่ะ แต่ว่าคนแค่พวกนั้นจะใช้ชีวิตอยู่ในเหมืองไม่ก็โรงงานนั่นน่ะผมคิดอยู่ว่าข้างนอกจะมันเกิดอะไรขึ้นน่ะ เป็นพวกเจ้าเองงั้นเหรอ ยังกลับมาช่วยกันเลยฮะป่านนี้พวกเรายังยังให้เจ้ามาช่วยอย่างนั้นเหรอ ไม่ใช่พวกเราหรอก เราเองก็ช่วยเหมือนกันดู Drifter น่ะ เป็นใครก็ช่างเถอะได้โปรดปล่อยพวกเราทีเถอะ พวกเราทนไม่ไหวแล้วนะ ฮะ วะ ปล่อยพวกเราทีขอร้องแหละ ขอร้องแหละถึงแม้พวกเจ้าจะเป็นเอลก็ตามเถอะ ปล่อยพวกเราที พวกเรายังสู้ได้โอ้มาแล้วว่ะ พระเจ้าเป็นคนเทศสินะ บอกว่าเจ้าคือ Drifter พวกนั้นนะนะ ไม่ต้องสนเรื่องนั้นหรอกนะนั่นก็แค่สิ่งที่พวกเรียกข้าทั้งนั้นแหละ กองทัพมันต้องเดินด้วยท้องใช่ไหมล่ะ กินซี่กินซี่ อันนี้ไอ้พวกนี้พระเอกไปปลุกระดมเก่งนะผม อุ้ยข้าวเหรอควันขึ้นมาเลย อืมเป็นไรเพื่อนหนุ่มน้องเป็นไรไปอ่ะจัดการกำลังประสาทเรียบร้อยหรือยังล่ะเอ้ย อย่างนี้ครับตัวหมอจะศาสตร์จะปลดปล่อยคนแค้แล้วแหละแต่ว่า คนแค้กำลังอดอาหารและขาดสารอาหารน่ะ โอเยซังบอกว่าก่อนอื่นมากินข้าวกันซะงั้นน่ะ เดี๋ยวสิอย่าบอกนะว่า พวกนั้นก็เลยกินข้าวงั้นเหรอ ยังจัดการไม่เรียบร้อยเลยนะเฮ้ย พวกเขาอดอดเอาอาหารมาจากคลังน่ะแล้วใส่หม้อแล้วก็จุดไฟน่ะ จากนั้นคนเขากินในหม้อแล้วก็เริ่มทำกินกันจังล่ะ โอ้โหเอ้ย บูรกาบอกว่ากูปวดหัวกินกันต่อหน้าศัตรูเลยนี่นะ รอมาว่ะ เออ ดูครับเอาแล้วสตรอเบอรี่มาให้เหรอครับ ใส่น้ำไม่เยอะด้วยล่ะ อาหารที่มันไม่ดูดซึมจากอดทำไปยาวนานเดี๋ยวมันก็ตายหรอกเมื่อก่อนไอ้ลิงมันเคยทำเรื่องแย่ด้วยแล้วล่ะถ้าบอกว่าไม่รีบกินแหละจะอดมานานจะทำให้ตายแล้วนะเอ๊ะลิงนั่นเหรอคะจะปล่อยให้คนแค่ตายไม่ได้ไม่ได้ขาดนะเอ๊ะหนูคุณน่ะ นึกถึงความหลังล่ะ ได้อยู่เว้ย What the fuck อยากกินข้าวจุง วิ่งไปดิวมุตกะ อะไรคือข้าวเหรอครับ ข้าวต้มด้วยน่ะ การจู่โจมหยุดแล้วงั้นเหรอ ขวานนี้มันอะไรกันอ่ะ ทำอะไรอยู่กันแน่น่ะ เฮ้ย โอ้เพลินอยู่ ทำไมหน้าตาคุณนุ่มมุงมิงจากมาทางขวาเนี่ย ครับมาปล่อยคนเคเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้กำลังกินข้าวอยู่แหละ ถ้าไม่รีบหนีไปก่อนจะกินเสร็จพวกเจ้าตายแน่นะ เอาหนีไปพวกเจ้าจะไม่ไล่ตามพวกเจ้านะ ทิ้งอาวุธและยอมแพ้ซะเถอะ ตัดสินใจซิ พวกคนแค่ก็แต่ตัดใจกินกันอยู่นะ แต่อีกไม่นานพวกเขาจะกินเสร็จแล้วล่ะ พออาหารหมด ต่อไปก็จะเป็นพวกเจ้านะ พวกนั้นจะกินตับไตไส้พุงรวมร่างกางเกงที่นุ่งในเจ้าให้หมดเลย <laughs> สุดยอด คน คนนี้เขาไม่ได้บ้า ทุกอย่างที่เขารู้ ทุกอย่างที่เขามี มันมีไว้เพื่อสงคราม คำสุดท้ายแล้วนะเฮ้ย จะยอมแพ้หรือว่าจะตายรีบตัดสินรีบตัดใจรีบตัดโข่ย <laughs> อืมรีบตัดสินใจกันสิ เอาไงดีล่ะ มีอย่างอื่นด้วยเหรอ อืม โอเคครับผม ผัดร้านแรกมาแล้วครับ กำลังเสิร์ฟก็ไม่มาไม่ทันหรอครับ เริ่มแบบนั้นข้ารู้อยู่แล้วน่ะ วันนะครับ พอแค่กินอิ่มกันแล้ว มันก็มาจัดการพวกเรานะครับ และให้พวกโง่มันเข้ามาได้ เราซวยแน่ ทุกคนจะถูกฆ่าหมดนะครับ Drifter เจ้าจะไม่เข้ามาเลยจริงๆใช่ไหม เรายอมแพ้ เจ้าก็จะปล่อยพวกเราไปจริงๆใช่ไหม วิธีนักรบของข้าน่ะ คือการไม่เด็ดขาดสถานีทิ้งอาวุธแล้วน่ะ วิธีนักรบครับผม อืม ยอมแพ้สินะ ต่อไปก็ เจ้าของที่ปราสาทอยู่ที่นี่ไหนนะ ข้าเองแหละ ข้ายอมแพ้แล้ว เจ้าจะปล่อยข้าไปจริงๆใช่ไหม เออ ข้าเตรียมสถานที่ไว้ให้เจ้าแล้วล่ะ ทำพิธีขวานทองเรียบร้อยด้วยล่ะ รออีกแป๊บนึงแล้วกัน ขวานทองเหรอ จะยอมพวกเจ้าก่อน แล้วค่อยตัดหัวที่หลังอ่ะ เจ้าแพ้สงคราม อาจจะต้องเป็นตัวทางเจ้าก็ต้องฆ่าตัวตายอย่างสมเกียรติสิ นี่เป็นการรับผิดชอบอย่างสมเกียรติในฐานะหัวหน้านะ อย่ามาพูดว่าน่ะ เจ้านี่ก็บ้าไปแล้วเหรอ ทำไมข้าต้องไปขวาน ขวานท้องด้วยเหรอ ข้าไม่ทำหรอก เฮ้ย งั้นเหรอ เอาอย่าขวานท้องเองสินะ งั้นเจ้าก็ไม่สมควรที่จะเป็นหัวหน้าแหละ เรียบร้อยครับผม ข้าขอตอบแทนการกระทำนั้นโดยหัวของเจ้าเลยกัน อืม อืมเอาสิ ไม่ต้องตามไปหรอก เฮ้ยหน้ามุงมิงมากเลยอ๋อรู้เรื่องเหรอครับเจ้าจะบอกให้ข้าช่วยข้าและเจ้าก็เป็นคนรักษาคำพูดนะ มันก็แค่นิสัยเก่าๆของผมน่ะนิสัยที่มาจากคำสั่งเก่าๆน่ะ อืมไม่มีใครมาออกคำสั่งเจ้าอยู่ต่อไปแล้วล่ะ นี่เป็นสงครามของพวกเราไง โอ้โหเป็นสะทบเลยแต่หน้าตามุ้งมิ้งมากเลย <laughs> เอาละกลับไปกินข้าวกันเถอะ หน้าตามึงเหมาะกับผู้เป็นผู้หญิงมากกว่านะดูจากหน้าแล้ว อืมเฮ้ยซังจะให้ตามไปไหมครับ ไม่ต้องหรอกอย่างไรก็ตอนนี้เนี่ย ไปกินข้าวกันเถอะนะหน้าตามึงนี่มุ้งมิ้งไปไหม เหมาะเป็นผู้หญิงมากกว่าผู้ชายนะเออ แล้วหน้าตาคนไฟตอนที่แล้วน่าจะเป็นผู้ชายมากกว่า มันจะดูดีกว่านี้มากเลยเข้าใกล้ไม่ได้เลยฮะ หน่วยรบมังกรติดเครื่องรางจะตรวจจับบินว่อนไปหมดเลยนะ อย่าใช้เครื่องรางหรือเวทมนต์อ่ะเดี๋ยวพวกมันจะรู้ตัวนะ เป็นงานที่ยากจริงๆนะแต่ข้าก็ทำเพื่อออโทบิส ถ้าเป็นงานจากกลุ่มนักผจญภัยแล้วก็ข้าไม่ทำแน่เพราะมันอันตรายเกินไปขอโทษนะโค้ช แว่นสลับมองไกลงั้นเหรอหรือว่าจะเป็นอุปกรณ์ที่ล่ำลือกันของออโทบิสอะ ดูนั่นสิ มังกรแดงมังกรทองแดงบ้าน่ะถึงจะอยู่อันดับสุดท้ายแต่มันก็เป็นหนึ่งในหกมังกรสุดยอดมังกรนะมันเข้าร่วมกับกองทัพราชาคามิเนอร์เหรอ ที่กองทัพหยุดการลุกลามทางใต้เขาบอกว่ามันจะเข้าร่วมกองทัพสินะไม่หรอกเดี๋ยวมันจะไม่ใช่นะ ลองมองไปที่ขอบข้างใต้ของกำแพงฝั่งเหนือดิบางทีอาจจะเพราะไอ้นั่นก็ได้นะ ฮะ นี่มันอะไรกัน เต่าข้าต้องมีอะไรผิดเพี้ยนแน่ นี่มันนาแล้วก่อน ผู้สัตว์ประหลาดกำลังทำนาเหรอ สัตว์ประหลาดมีอะไรจะทำกันเหรอพวกสัตว์ประหลาดเริ่มทำการเกษตรกรรมเบื้องต้นแล้วนี่ ราชาซีมินกับไอ้พวกโง่นั้นมาทำอะไรกันแน่มันเกิดอะไรขึ้นอ่ะ ที่กำแพงฝั่งเหนือกันแน่ แต่หัวหน้าพูดถูกจริงด้วย ราชาซีมินก็ไม่เหมือนกับผู้ทำลายล้างที่เราเคยรู้จักอ่ะ เขาไม่ได้ต้องการที่จะทำลายล้างโลก ความปรารถนาของเขาคือการช่วยเหลือเหล่าสัตว์ประหลาดที่มาแทนมนุษย์ไงล่ะ อ๋อ คือราชาทมิฬไม่ได้มาทำลายล้างมึงแค่มาช่วยเหลือเหรอ แล้วมึงมาทำลาย Drifter ทำไมอะราชาทมิฬ เดี๋ยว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  เออเออ เออขอความกรุณาบอกทาง เอ เค พัสผมว่าเพลงเพลงตอนจบบอกไปอยู่บนสุดนะฮะหาไม่เจอครับผม มาแปลผิดฮะเราใส่ลืมดูมั้งครับ รีบนะรีบอันนี้รีบ ผมผมเข้าใจ บาบายาตุครับผมตอนหน้า บาบ้ายาตุยายเยตุครับผมอ๋อก็ตอนนี้เขาตัวแล้วก่อนเพราะหมายพัดมากกับ Drifter ในตอนที่สิบโอเคสวัสดี ฝันดีครับผม สวัสดีก็โตแล้วก่อนนะครับพอดีมัน มัน <laughs> ก็เลยพูดเรื่อยๆอย่างนี้แหละโอเคบ๊ายบายทุกคนครับฝันไฟใจทุกคนครับ see you goodbye bitch แล้วเจอกันใหม่ครับผม พูดรัวๆมากตอนนี้ อย่าเจออาคาติแล้วมึงจะยิ่งไปไหน <laughs> ยิ่งไปใหญ่แหละโอเคบ๊ายบายครับไป